ชีวิตจิตวิญญาณของพญานาคราชคือความรักความผูกพันลึกซึ้ง คุณเคยฝันถึงใครบางคนแบบเดิมๆไหม คุณเคยรู้สึกเหมือนเกิดมาเพื่อรอใครสักคนไหม คุณเคยรู้สึกคุ้นเคยกับดวงตาบางคู่ที่ได้ประสบพบเห็นไหม คุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเฝ้าดูหรือเฝ้าคอยคุณไหม สัญญาข้ามภพมีอยู่จริง เพียงแต่บุญเท่านั้นที่จะทำให้สัญญาแห่งสัมพันธ์ได้หวนมาพบกันในวันใดวันหนึ่ง เดือนใดเดือนหนึ่ง ปีใดปีหนึ่ง หรืออาจเป็นชาติใดชาติหนึ่ง และกฎของสัจธรรมมีพบมีจากลา มิอาจให้เป็นไปดังตั้งใจปรารถนา อย่าทุกข์ในการไม่เป็นไปดังตั้งใจ สุขแท้ในโลกีย์ คือการได้รัก การมีความผูกพัน หาใช่การครอบครอง จนถึงกาลเวลาที่บุญนั้นเสมอกัน เมื่อนั้นจะสมหวังดังใจปอง